ครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จครับมาดูลาดเราก่อนว่าจะทำไหม ผลตอบรับดีมากเลยฮะก็ ใช้ได้ครับนี่ฮะผลงาน นี่ มันดีใจอ่ะมันแบบ แต่ชีวิตเด็กๆอ่ะ อันนี้มา ทางนู้นขึ้นอยู่เมื่อกี้แต่ มันไม่อันนี้เท่าไหร่ เนาะ มันไม่ขึ้นเยอะแล้วมันมีน้ำด้วย ค่อยมาว่ากันอีกที มันมีในนี้ด้วยนะเนี่ย
ลมแรงแท้ ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าวย่า ลมเย็นแท้โอ้ มาลมเย็นอะไรกลางทุ่งนาครับ ก็ สวัสดีครับอุทยานบ้านสวนครับวันนี้หลังจากที่ตากล้องมาเมื่อเช้าผมไม่ว่างเนาะก็ทำงานอยู่ในสวนตากล้องมาดูไซดูปลาบื่น ปรากฏว่าลมหนาวเริ่มโชยมาเมื่อคืนจนถึงเช้าแล้วก็ ปลาเขาเริ่มขึ้นแล้ววันนี้ก็เลยมาเก็บบรรยากาศอันแบบ แสนจะมีความสุขประมาณว่า สุขใดเล่าจะเท่านาเรา
บื้อ
เฮ้ยถูกต้องไหม บ้านๆนาเราสบายๆก็อย่างนี้ครับเดี๋ยวผม ไปเตรียมไม้เตรียมอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องไปเก็บภาพอะไรหลายอย่างเพราะว่าปลาเขาเยอะมากอย่างเงี้ยมารอตรงอะไรหลายๆอย่างโอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนทางนี้ก็เดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆอะไรดีๆ
ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงทำหลุมนะฮะเอาผ้าแยงใส่ตรงนี้ด้วย ก็ตอนเช้าๆนี้ตามคลิปที่เห็นก็กระโดดซะโหดเลย ช่วงนี้ช่วงสายๆคงไม่เท่าไหร่แต่ช่วงเย็นๆน่าจะเยอะ เนี่ยครับมีร่ม <laughs> กลางรอเรียบร้อย คืนนี้คงจะมันนะดูครับท่านผู้ชมยังไงก็ ติดตามกันเรื่อยๆว่าผลลัพธ์วันนี้จะเป็นยังไง ตรงนี้อาจจะย้ายลง ครั้งก่อนมาน้ำท่วม
นะครับมืออาชีพครับ นี่
ช่างปั้นช่างปั้น
เมื่อก่อนเป็นช่างภาพเป็นตากล้องแต่วันนี้ใช้เป็นช่างปั้น ช่างปั้นอะไรนะช่างปั้นครุเผาเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้เอาครุ <laughs> เดี๋ยวนี้เอาครุมาตั้งไว้ด้วยโอ้ ชอบปลามากชนใส่กุกกะกุกกะมองไม่เห็นเลยเงาดำแสงแรง ร้อนที่สุดใน3โลกใน10โลกมั้งนี่ คือร้อนด้วยหนาวด้วยอ๋อผมจะเป็นไข้หรือเปล่า เหมือนชาวต่างชาติอะไรมาทำหลุมให้ผมเลยนี่
เขมรอพยพมา
นี่แหละ สนับสนุนโดยชาวกุยครับผม <laughs> ชาวกุยวันนี้มาทำปลาบื่นครับที่อุทยานบ้านสวน โอ้ร้อนมาก มาเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นก่อน โอ้โห สำนักเรา ตั้งแคมป์เนี่ยก็ถ่ายหนังเลย ถ่ายหนังสั้นครับ หนังสั้นเรื่องชาวนาปลาบื่น เฮ้ยแน่นอนแท้
ทำไมท่าน
อันนี้กันพลาดไง <laughs> กันพลาดกันสำรองก่อน เอาดิ มีรอยขาดด้วย นี่เดี๋ยวจะบอกภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย นี่ใช้ไม้ แทนเชือกได้
อ๋ออย่างนั้นเอาเลย
เย็บเอาเลยไง ถ้าไม่มีเชือกมีอะไรแล้วใช้พวกนี้แหละ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ แต่เผอิญผมไม่ใช่ชาวบ้านผมเป็นวัยรุ่นไง <laughs> เจ็บเห็นไหมขัดไว้ก็เรียบร้อย ว้า ร้อน ร้อนใน10โลกเลย ร้อนโอ้ ก็เดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งรอดีกว่านั่งรอดูสักพักหนึ่งว่าตอนนี้แดดร้อนมากเลย อาจจะมีกระโดดไหมช่วงนี้
ร้อนมากครับ
ร้อนไหม
โอ้ยเห็นที่แล้วไม่อยากจะลุกไปไหนแล้วแหละ
นอนเล่นโทรศัพท์รอเลย เฮ้ยอยู่หน้าก็มี Wi-Fi เฮ้ยอะไรเลยมีสัญญาณนี่เน็ตเล่นได้
ไม่ใช่เน็ต
ชาวนาทุกวันสบายจะตายโอ้ เดี๋ยวสักครู่ ร้อนที่สุด โอ้เครื่องบินดู
อ้าว ครับหลังจากพักไม่ทันไร นู่นเลยครับ แหมไม่เคยหยุดนิ่ง คือมาทีเนี่ยไม่ให้มันเสียประโยชน์เลยเนาะดูไป <laughs> แต่ก็ประจำครับไปคุ้นๆก็คือไปที่ไหนก็ต้องเกี่ยวหญ้าเพราะว่าต้องเกี่ยวหญ้าให้วัว ทีนี้พอมาที่นาปุ๊บ ช่วงพัก ดู อันนี้ช่วงสายๆนะครับถ้าเป็นช่วงเช้านี่ก็จะปลูกต้นไม้ต้นประดับ เอ้ยไม้ดอกไม้ประดับ ทำนู่นทำนี่ไป ช่วงสายๆบ่ายๆก็จะมาเขียวหญ้าให้วัวอย่างนี้นะฮะวันนี้ก็ชวนมา ทำปลาหลุม ในช่วงว่างๆอุตส่าห์นั่งพักหนุ่มไปแล้ว ยอมแก่ มันไม่ใช่อะไรนะ มันอยู่ติดอันนี้เลยนะ <laughs> ที่เรานั่ง ขุดหลุมเมื่อกี้ครับนี่ฮะ มาแล้วหนึ่งตัว ดูที่อื่นดูครับ
ตัวเล็กขึ้น นี่เข้า
ทีมงาน
ค่อยมาเอาตอนกลางคืน มีไซด้วย ไม่ได้ขุดให้ลึกนะ ว่าไม่ได้ขุดให้ลึกกว่าเดิมน้ำลงเลย โอ้
ก็มีกุ้งด้วย ไม่รู้ปลาเนาะ
โอ้โอ้
อะไร
ยังดู นี่ ว่ามันลอดไปใต้ทรายจุดตายเยอะเลย
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
โอ้เนี่ยเต็มฝั่งนี้โอ้ดูปลาซิวลงอย่างเร็ว ปื๊ดปื๊ดโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งลง โอ้อันนี้มันรวมตัว ขันชนกรวม นะ
มาปลาหมอมา
พอได้หมกแล้วเย็นนี้กับข้าวเย็น
โอ้
โอ้ลงเร็วแท้
พอใส่ช่วงอะ
นกรวม
อาจจะได้หมกปลาซิวนะท่านผู้ชม
หมดแล้ว ได้กับข้าวเย็นแล้ว
ข้าวเย็นละ อยากลองที่เขาบอกเป็นสูตรๆอ่ะ
ติด
ดูหน่อย อันนั้นเดินขึ้นอยู่
ไหน
นั่นแหละหลุมอ่ะ นี่ เมื่อกี้ที่พักอยู่อ่ะมันขึ้นมาอยู่
อ้าวโอ้ กลิ้งจนอะไรนะกลิ้งจน
ดินมัน
ดำหมดแล้วไหม กลิ้งจนอะไรนั่นติดมันหมดแล้ว
ใช่นี่แหละ
โอ้
ขนาดแท้นี่ขนาดแท้
เอาตัว
ตัวลอย
กลางคืนเนี่ยนะแน่นอน
โอ้สุดๆแหละกลางคืนนี้เนี่ย ปิดไว้ป่ะ
อ๋อนี่คลุมไว้ คลุมใส่
อ๋อผมใส่ ช่วงร้อนๆมันจะไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่
กลางคืนก็มาเก็บเอาให้มัน โอเคพอได้หมก
โอเค
ครับก็วันนี้โอ้โหร้อนสุดๆทั้งร้อนทั้งก็ได้หลายอย่างครับได้ยาได้อะไรไปด้วยก็ เดี๋ยวอยู่ข้ามไม่ได้เพราะว่าต้องไปทำงานในสวนต่ออีกอันนี้นั่นไปก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับช่วงกลางวันเป็น EP 2ครับ เดี๋ยวกลางคืนมาดู แล้วกันตามเป็น EP 3ใครสนใจว่ากลางค่ำกลางคืนจะเป็นยังไงก็อย่าลืมตามผมใน EP 3นะครับผมส่วน EP 2สวัสดีครับ เดี๋ยว ท่านถือนี่นะ
ได้
ถือจอบด้วยเดี๋ยวผมแบกยาก
อ่า
คุณอยากเจอวัน1 2 3
นี่ครับชีวิตชาวไร่ชาวนาเรา
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเย้